หวานเย็นชื่นใจ โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม The Crew อย่างเช่นเคยนะ นี่ผมก็เงินเหลืออีกแล้วอะครับ พอดีก็ ซื้อนะวันนี้ก็จัดนะ Lamborghini นะ มูลค่านะ แอล พี หกร้อยสิบนะขีดสี่นะก็ นี่ก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็อยากจะมาแบบ เทสให้ดูนะมันเป็นรถที่แบบ สวยมากนะคันนี้ก็ สมรรถนะอะไรก็ได้หมดนะคันนี้ คันนี้ราคาค่าตัวนะก็จะอยู่กันที่ ยี่สิบสี่ ล้านถึง ยี่สิบห้า ล้านบาทไทยนะ ก็ แพงนะ ศูนย์ถึงร้อยก็ประมาณ สามจุดสอง วินะ แล้วก็ ความเร็ว สูงสุดนะอันนี้จะอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบห้า นะก็ถือว่าแรงทีเดียวนะ นี่ก็อ้างอิงจากของจริงอย่างเช่นเคยนะ ก็ราคาในเกมนะก็จะประมาณ ห้าหกแสนนะก็ถูกเกินนะครับ วิ่งแบบ ทางไกลสามแสนก็ได้แล้วครับคันนี้สองตานะก็ ไปลองไปวิ่งกันดูนะ แต่มันเป็นรถที่น่าซื้อมาขับเล่นนะสำหรับชาวเดอะคูนะ เพราะมันเป็นรถที่แบบ สวยแล้วก็แรงเลยนะคันนี้ นี่ก็จะเดิมโรงงานเลยคันนี้ นี่จะต่างกับ Aventador คือ Aventador จะเป็นเครื่องยนต์ วี สิบสอง นะอันนี้จะเป็น วี สิบ นะ แรงม้าคันนี้ก็จะประมาณหกร้อยแรงม้านะ โอเคเดี๋ยวเราไม่เสียเวลาเยอะนะ เดี๋ยวเรามา ฟังเสียงกันนะคันนี้ เดี๋ยวคอยฟังเลยนะ อืมเสียงมันจะแบบ ต่างกับอ่า Aventador นิดหนึ่งนะคันนี้ก็ เป็นรถซุปเปอร์คาร์นะ ก็จะอยู่ใน street car นะ อือหือเสียงมันจะแบบไม่นุ่มเท่า Aventador นะมองแล้วว่าไอ้หลัง ซัดเลย อืมเสียงก็จะประมาณนี้นะเรามาดูภายในกันนะ ภายในของคันนี้นะก็ สวยนะสวยนะก็จะแบบ คล้ายๆ Aventador นะแต่ว่า จะต่างกัน แค่เรือนหน้าปัดนะกับพวงมาลัยนะ นี่จะเป็นแบบไม้เข็มนะ โหสั่นทั้งคันนะ โหเกียร์เจ็ด speed นะก็ไม่อะไรนะผมก็จะมา test ให้กับ Logitech นะเดี๋ยวก็ออกตัวไปนะ อือหือเป็นรถที่เลี้ยวง่ายอะคันนี้ ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวผมก็จะไปแต่งให้ดูนะ โอ้แรงนะ มันเป็นรถที่แบบขับมันนะผมว่า ถึงมันไม่ใช่แบบไฮอยู่ในโหมด hypercar นะแต่มันก็เป็นรถที่ขับมันนะ โอ้มันเป็นรถที่ขับมันมากๆนะ รูปทรงมันก็กระทัดรัดดีนะ โอ้ก็ถือว่าแรงนะ ศูนย์ถึงร้อยประมาณ สามจุดสอง วินะ โอ้โหมีแอบไฟลุกนะ เกียร์ก็เจ็ด speed นะแลมโบส่วนมากจะเป็นเกียร์เจ็ด speed นะ โอ้แต่นิ่งนะคันนี้ ขับง่ายฮะ โอ้โหนิ่มมากคันนี้นิ่มนวลนะ ผมก็ทำการออกเป็นสีขาวเลี้ยวง่ายด้วยฮะคันนี้ เนี่ยตามพวงมาลัยดีอะคันนี้ แต่แต่งไปนะผมว่าน่าจะแรงนะ ผมไม่รู้ว่ารถคันนี้ผมจะมีของแต่งหรือเปล่านะ แต่แค่นี้ก็ถือว่าแรงแล้วนะ โอ้ตอนนี้ก็ประมาณสามร้อยนะเขาบอกสามร้อยยี่สิบห้านะมาดูกันนะว่าจะถึงไหม มีอ้างอิงจากของจริงเลยนะ อ่าเนี่ยสามร้อยยี่แล้วนะ ในชุมชนเรานะผมก็ขับไวเลย สามร้อยยี่สิบสี่นะ สามร้อยยี่สิบห้าลงเนินให้ด้วย โอ้โห มันขับอะไรกันวะเนี่ย โอ้โหชนนะดีนะผมรัดเข็มขัดน้องเข็มขัดแบบไร้สายนะมองไม่เห็นหรอกนะเออ ห้ามมองด้วยตาเปล่านะไม่งั้นจะไม่เห็นเข็มขัดของผมนะ โอ้โหแรงมากอะ ขนาดเดิมๆนะครับเนี่ยถือว่าใช้ได้นะความเร็ว นี่เป็นแค่ซุปเปอร์คาร์นะ อืม รถบนท้องถนนเยอะนะอือ ข้างหน้าก็จะเป็น ดีแม็ก นะถ้าแต่งมาควันดำเตอะเลยนะคันข้างหน้านะ แต่ว่าประชาชนตรงนี้ก็เน้นขับรถเดิมๆนะมีแค่ผมตอนนั้นที่แบบขับรถซิ่งกันเนาะ โอ้โหสวยมากนะ เกียร์ Paddle Shift นะเจ็ด speed นะ อ่ารถโล่งละ โอ้โหได้ feel ละ อันนี้ถนนเล็กนะแต่มันเลี้ยวง่ายนะคันนี้ผมชอบนะ มันเป็นรถที่ถือว่าซื้อน่าซื้อมาขับเล่นนะในเมืองนะ สนุกนะเสียงเพราะด้วยฮะ โอ้โหแรงกำลังพอดีนะแล้วก็บังคับง่ายนะผมไม่คิดว่าคันนี้จะบังคับง่ายนะ มันดูเบาๆนะ นี้มันดูแบบเบาๆนะ แล้วก็ไปตามถนนดีด้วย ใช้ง่ายในเมืองก็สะดวกสบายนะคันนี้ โอ้รูปทรงมันกระทัดรัดนะ เสียงนุ่มเนี้ย มาเป็นถนนใหญ่ละ มาเดี๋ยวจะได้ ซัดอีกรอบนะ โอ้ยอากาศกำลังดีนะ แสงกำลังสวยฮะ แสบตามากฮะ โอ้ ขับชมภูเขานะ ใส่เกียร์หกไปก่อนแล้วกันนะ ดูว่ามันแบบโยกหลบนิดเดียวมันก็ได้แล้วนะคันนี้ โอ้บังวิสัยทัศน์ผมอีกละ ผมก็เข้าที่ สามร้อยห้าสิบแปดจะเป็นทุกคลิปเลยนะที่จะมีเอ่อนี้ขึ้นมาแบบตลอดนะ แต่ไม่เป็นไรเราไม่แคร์ โอ้แต่แบบ สองร้อยหกสิบแล้วเนี่ย โอ้มันเป็นเนินด้วยนะก็เลยแบบขึ้นช้านิดหน่อยนะ อีกโลเดียวนะผมจะเอาไปแต่งนะ จะดูกันนะว่าคันนี้จะแต่งได้สวยแค่ไหนนะ โอ้ยรถขับมันนะขับมัน เป็นรถที่ถือว่าใช้ได้นะใช้ได้นะคันนี้ เอาไปขับแอคสาวได้นะ ถ้ามีสาวนะโอ้โห ยังไงสาวก็ติดนะโอเคเดี๋ยวผมแวะปั๊มละก็จะแต่งรถนิดนึงเนี่ย ก็รถหลังไม่มีนะ รถไปแล้วไป อืมเดี๋ยวจอดแวะตรงนี้นะ เดี๋ยวเราจะจอดแวะแล้วก็ผมจะแต่งด้วยนะ โอเคเดี๋ยวผมจะจอดตรงนี้แล้วก็แต่ง เดี๋ยวถอยหลังนะมันไม่เป็นระเบียบนะอืม แค่เดี๋ยวเรามาแต่งกันนะ โอ้ว่ามันจะแรงไหมนะ แลมโบนะ เท่มาก ยี่สิบสี่ล้านบาทไทยนะ กลับไปสาวกรีดแน่นอนนะ โอเคฮะเดี๋ยวเรามาดูกันที่ part กันเลยนะดำแรกนะผมไม่เคยดูเลยนะของแต่งคันนี้ นี่ก็ใน ผมจะเบื่อฝากระโปรงดำแล้วนะ ผมจะใส่เป็น อืมใส่ไปมันดูแบบยังไงไม่รู้อะ อืมข้างหน้าแบบจริงๆไม่ต้องแต่งก็สวยเลยนะ หรือคนชอบแบบฝากระโปรงดำหรือเปล่า โอ้โหเดี๋ยวมันจะดูดุไปนะแต่ว่าถ้าจะให้ดูแพงต้องใส่นะ นี่จะได้ดูมี option นะ ข้างหน้านะ ที่จะเป็นข้างหน้าอุ้ยข้างหน้ามีลายอิตาลีด้วยนะ ก็สวยทีเดียวนะอือหือ ผมใช้เป็นลายอิตาลีแล้วกันนะ อันนี้หน้ามันจะดูแบบมันจะมีลิ้นเปิดมาหน้ามันจะใหญ่ขึ้นนะ อันนี้จะเป็นเดิมนะเดิมจะมีรูน็อตนะ แต่ผมอยากได้เป็นลายอิตาลีนะ อือหือ ผมชอบแบบเล็กๆนะคันนี้มันกระทัดรัดมันสวยนะ โอ้ใส่นี้ไปน่าจะแบบซิ่งขึ้นเลยนะครับเนี่ยลองลองแบบเอาแบบสายซิ่งแล้วกันนะ นี่ก็ของแต่งไม่แพงนะ โอ้นี่จะเป็นแม็กนะแม็กก็ เห็นลายนี้เยอะแล้วนะ โอ้ผมจะใช้พวกแม็กเดิมโรงงานแล้วกัน ที่จะเป็นแม็กดำแล้วกันนะผมขอเป็นแม็กลายนี้แล้วกันนะ ค่อยมีเห็นมีคนใส่นะ โอ้ย ปั๊มเบรกนะเอาเป็นแดงเลยนะ โอ้โหแต่งแบบง่ายๆนะวันนี้พลาดไม่ได้ฮะ เราต้องแบบดุขึ้นนะ อือหือ นี่ใส่สเกิร์ตไปให้หมดนะ ของแต่งเดอะคูก็อย่างที่บอกมันจะไม่ค่อยเยอะนะ โหอันนี้มันจะไม่โชว์เครื่องนะ อืม ควรว่าโชว์เครื่องดีไหม เราดูเป็น top view นะ ถ้าเห็นอย่างนี้มันจะไม่โชว์เครื่องนะ แต่มันจะได้เป็นแบบเหมือนเกล็ดปลานะ แต่ผมว่าโชว์เครื่องก็ work แล้วนะ อืม โชว์เครื่องดีกว่านะ ลัมโบมต้องโชว์เครื่องนะ นี่จะเป็น wing นะ wing หลังนะ wing หลังเราจะใส่ดีไหม อืม ใส่ wing หลังนี่มา แต่งยากอยู่นะอืมลัมโบเราเนี่ย โอ้โห ใส่แบบเล็กๆพอดีไหมเนี่ย อืม ใส่แบบตะมุตะมิแล้วกันนะผมแบบชอบแบบ ไม่อยากแบบมันดูซิ่งมาก โอ้โหท้ายนะ ดูท้ายนะท้ายเดิมก็จะประมาณนี้ ดูท้ายแต่งโอ้โหนี่เป็นท้ายแบบท่อขึ้นนี้เลยนะ จะไม่มีสี่ท่อนะ อืมนี่จะเป็นท่อแบบคาร์บอนขึ้นมานะ โอ้โห ของแต่งไม่ค่อยเยอะนะ ดูคล้ายๆกันนะอันนี้ โอ้จะต่างแค่เล็กน้อยนะ โอ้แต่ถ้าใส่นี้ก็จะต่างเยอะเลยนะ ไม่ค่อยเห็นนะ ผมจะคงท้ายเดิมไปแล้วกันนะ จะเปลี่ยนแค่ตรงนี้นะ ให้มันแบบ ดูนี้ขึ้นแล้วกัน แบบ มีลายรังผึ้งเยอะชัด โอ้โหนี่เป็นภายในนะ ภายในผมว่ายิงสีดำมันก็สวยอยู่แล้วนะ อืม ภายในสีดำมันก็สวยนะ แต่เอาเป็นเทาแล้วกันนะ จะได้ดูแต่งมาหน่อย โอ้ยเบาะนะนี่เป็นเบาะ แผนคอนโซลนะ โอ้โหเราก็เอาเป็นอันนี้นะ นี่จะเป็นเบาะเบาะผ้ากับเบาะหนังละ เป็นเบาะ เป็นเบาะหนังแล้วกันนะ โอ้โหนี่จะเป็น แผงนะ อืม เราเป็นสแคปราแล้วกันนะ นี่คาร์บอนนะ เสร็จนะกับคันนี้นะ ก็ น่าจะหมดแล้วมั้งนะ น่าจะหมดแล้ว เออ หมดแล้วฮะ ภายในรถนะ อยากแต่งเยอะต้องไปนิดฟอร์นะ นี่ยางผมก็ใช้ของอันนี้อย่างเช่นเคย ส่วน เดี๋ยวมาดูไลบรารีนะที่เขาแบบเตรียมมาให้ มันจะมีแบบลายไหนบ้างนะ นี่ก็จะได้แบบลายข้างมาแล้ว โอ้โห นี่รับมาสะดุเลยนะ จริงๆผมอยากทำเป็นสีดำนะ จริงๆอ่ะ อืม โอ้โห นี่จะเป็นลายแบบ เขาทำมาให้นะ ก็สวยดีนะ จริงผมเล็งไว้ผมอยากได้สีดำนะ อืม แต่นี้มันจะดำไม่เงานะ อืม นี่เป็นสีฟ้าเลยนะ โห ลายค่อนข้างเยอะนะ สีเขียวก็สวยนะ แต่ว่าเบื่อแล้วนะ อยากได้รถสีดำบ้างนะฮะ อืม เดี๋ยวมาดูสีดำแล้วกันนะ ว่ามันจะเข้าไหมนะ สีดำโรงงานนะ เดี๋ยวผมจะเอาเป็นดำของตัวเองแล้วกัน นี่เป็นดำแบบ standard นะ เนี่ยดำแบบ matrix นะ โอ้โห ดำแบบโครเมียมนะ อันนี้ อยู่ข้างนอกมันน่าจะแบบสะท้อนนะผมว่า ดำโครเมียมนะ โอ้โห สวยนะ สวยนะคันนี้ ผมลองใส่ใส่ลายนี้กันนะ ผมอยากรู้ว่า ถ้าใส่ลายนี้ไปมันจะให้ผมทำสีไหม เดี๋ยวผมใส่ลายนั้นไปนะ อ๋อทำสีได้ฮะทำสีได้ แฉวเลยฮะ โอ้โหจะได้มีอะไรมาตัดโอ้สีเขียวก็สวยนะฮะ สีเขียวก็สวยนะ แต่คันนี้ผมอยากแบบได้แนวดุๆนะ ผมอยากได้แบบดุดุ ดุดุแบบ เห็นน้อยๆอย่างเงี้ย นี่ฮะผมใช้เป็นดำนี้แล้วกันนะแต่งหมดไปก็หลายบาทนะ โอเคเดี๋ยวเรามาซิ่งกันใหม่อีกรอบนะ เจ้าแลมโบคันนี้นะ โอ้โหเป็นไงล่ะฮะดุขึ้นไหมฮะ แลมโบเรานะ โอ้โหเสียงก็ดุขึ้นนะ อือหือแลมโบนะ เดี๋ยวมา test อีกรอบนะ โอ้ยเราลืมใส่ของแต่งนะ ผมมาดูของแต่งแป๊บนึงนะ ของแต่งคือผมจะมีไม่ค่อยเยอะนะ เพราะว่า คันนี้ไม่ได้แข่งอะไรนะ ก็เลยไม่มีของแต่งเท่าไหร่นะ ของแต่งน้อยมากอะ ใส่ไม่ได้ครับต้องไปแข่งนะ ใส่ไม่ได้สักอันนะมันไม่ใช่ของมันนะ มาดูว่าใส่ข้อนี้จะวิ่งเกินสามร้อยยี่สิบห้าหรือเปล่านะ โอ้โหสตาร์ทมาก็เอาเลยฮะ เงี้ย อืมมาฮะออกตัวหน่อยฮะ มันก็ค่อยมาคราวนี้ อือหือ ดีดีมากฮะ คนขับหน้าดีด โอ้แต่ผมว่าไม่โชว์เครื่องก็สวยเหมือนกันนะ โอ้โหเจอรถใครไม่รู้นะ โอ้โห นิ่งๆนะคันนี้ชิวๆ โอ้โหผมเลี้ยวเกือบหลุดนะผมจะขับให้เกาะถนนที่สุดนะ โอ้โหลัมโบคันนี้ก็แรงใช้ได้นะ เดี๋ยวต้องชวนสาวกเพื่อนๆไปขับออกทริปลัมโบกันดีกว่า โอ้โห สามร้อยยี่สิบแล้วนะสามร้อยยี่สิบสามละ สามร้อยยี่สิบหกนะ สามร้อยสามสิบนะตัวนี้ใส่มานิดหน่อยนะฮะ ยังไม่สุดนะแต่จริงน่าจะได้อยู่นะสี่ร้อยละ โอ้โหเกือบชนเสาไฟฮะ โหเลี้ยวเลี้ยวค่อนข้างดีนะเนี่ย โอ้โหกะจะไม่ให้ชนแล้วนะ โหตรงนี้ทางสวยนะ ฟาดเสาไฟไปหนึ่งต้นนะ โอ้เสียดายนะ แต่งมาแล้วรู้สึกแกว่งๆนะ โอ้ทางเส้นนี้สวยนะผมว่า ทางเส้นนี้ค่อนข้างสวยนะ โอ้โหอันนี้สองร้อยกว่านะ ผมจะไม่ใช้เนตัสเด็กเช่นเคยนะเพราะว่า มันจะไม่เลียวนะจะขับแบบใช้สมรรถภาพ สมรรถนะรถจริงนะเออ อันนี้ก็แรงมากนะเดี๋ยวดูภายในกันนะ โอ้ดูภายในก็จะประมาณนี้ที่เราแต่งมานะ โอ้ feel เหมือนขับรถแลมโบจริงๆอะครับตอนนี้ ขึ้นมาแรงมากฮะ โอ้โหเกาะถนนดีฮะคันนี้ ซื้อมาขับเล่นสนุกเลยนะ control กับพวงมาลัยสบายนะมันเกาะถนนจริงๆฮะ สามร้อยห้าสิบสี่เลยฮะโอ้โหทะลุไปแล้วนะฮะ แล้วแบบเกาะถนนดีมากฮะ โอ้โหเลี้ยวแบบไม่หลุดเลยนะ ไม่สะบัดไม่อะไรเลยนะคันนี้ แบบไปกับถนนดีมากฮะ เกียร์ก็สุดแล้วนะ โอ้โห แรงมากนะแรงแรงฮะใช้ได้ฮะ คือขับเล่นมันเลยฮะขับแบบไปลอสแอนเจลิสสบายฮะ โอ้โหใครมีพวงมาลัยแนะนำนะคันนี้ control ง่ายฮะ วิ่งยาวๆนะฮะแป๊บเดียวนะเนี่ยสามร้อยนะแป๊บเดียวจะเข้าอีกเมืองแล้วนะ โอ้โหเกือบชนรถสิบล้อนะ ถ้าเป็นบุคติผมจะขับสะบัดนะถ้าใครดูคลิปบุคติผม นี่เป็นลัมโบนะ รถบ้านไม่บ้านแล้วนะ โอ้โหดูฮะ นิ่งมากฮะ สวยจบปาด โอ้โหรถบรรทุกแซงออกมานะไม่ดูตามาตาเรือนะ โอ้โหเหมือนเขาจะหลบขวาให้ผมวิ่งโอเค คันหน้าจะหลบไหม ไม่หลบอ่ะ โอ้คันนั้นไม่หลบนะ คันอื่นจะหลบนะ ผมไม่กล้าปล่อยมือเหมือนกันนะขับมือเดียวก็ พอได้มันต้องมองถนนตลอดนะ โอเคฮะทีนี้เรานะสามร้อยยี่สิบ เมื่อกี้แตะไปถึงสามร้อยห้าสิบนะ ตอนนี้ไม่น่าถึงแล้วนะ โอ้โหดูว่ามันเลี้ยวดีมากนะ ผมแค่แบบ พวงมาลัยก็หักนิดเดียวนะก็ไปแล้ว แต่คือหักแล้วมันไม่สะบัดนะ เนี่ยเกาะถนนเนี่ยค่อยๆเลี้ยวนะ โอ้โหขับมาไกลมากนะเนี่ย โอ้โห โอ้เฉียวนะรถบรรทุกชอบแซงออกนะ โอ้โหเป็นไงกันบ้างนะกับเจ้าแลมโบเรานะ Lamborghini นะก็ ลองไปซื้อมาขับเล่นกันดูนะแนะนำให้มีพวงมาลัยนะจะแบบ work มากนะ จะเพิ่ม feel ในการขับรถ ในเกมได้เยอะนะใครที่มี Need for Speed ผมว่าต้องมีพวงมาลัยนะสักอัน คุณจะเพิ่มอรรถรสการขับ คุณจะจินตนาการได้แบบผมอ่ะ ใช่ไหม โอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวก็ไว้เท่านี้นะกับเจ้าแลมโบนะ โหดูว่าเฉียวไปนิดนึงไม่เป็นไรหรอกให้ช่างเก็บสีนะ ช่างเราเป็นช่างอยู่แล้วโอ้โหจริงๆข้างหน้าผมว่าไม่ต้องคาร์บอนก็ได้นะ เป็นแบบลายนี้ก็สวยนะ โอ้โหสวยงามมากอันนี้ โอเคครับก็อย่างเช่นเคยนะใครที่ชอบก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะเดี๋ยวไว้เจอกันในอีกคันต่อไปว่าจะเป็นอะไรนะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะไปละ
Como se llama?